สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกันยายนนี้คนลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีเมถุนมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่กดดันน่าปวดหัวเข้ามาพร้อมกันนะครับช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดกันยายนคนลัคนาราศีเมถุนจะมีการออกไปพบปะกับผู้คนมากมีการเดินทางมากและอาจจะต้องมีการเดินทางไกลแล้วก็มีโชคเข้ามานะครับ แต่ควรที่จะต้องระวังมีเรื่องของความเจ็บป่วยหรือมีความเครียดความกดดันเข้ามาแทรกอยู่ด้วยทำให้จิตใจไม่ค่อยที่จะสุขสบายมากนัก ส่วนช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน จะเป็นช่วงที่ความเข้มแข็งทางจิตใจดี มีความมั่นอกมั่นใจที่สูง แต่บางครั้งก็รู้สึกทำอะไรขัดๆกับความรู้สึกของตนเอง และช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจา และการเจรจาสัญญาอะไรกับใคร ขอให้มีความรอบคอบ มิฉะนั้นจะเกิดเรื่องเสียหายๆกับท่านได้นะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้น ถือว่ายังไม่สดใสมากนักผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความสนับสนุนในเรื่องของการงานลดลง และการงานจะมีความแปรปรวนสูง โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ที่การงานอาจจะมีปัญหาเข้ามามากเป็นพิเศษ เนื่องจากปัญหาการเจรจาสื่อสารที่ไม่ลงตัวหรือผิดพลาด ยกเว้นงานที่จะต้องติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรืองานที่จะต้องมีการเดินทางไกล อันนั้นยังถือว่าพอเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะครับ สำหรับเรื่องของการเงิน ช่วงที่การเงินจะเป็นไปได้ด้วยดี จะเป็นช่วงของวันที่หนึ่ง วันที่สี่ ถึงวันที่หก วันที่สิบแปด ถึงวันที่ยี่สิบแปด กันยายน ส่วนช่วงที่การเงินอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้ง่าย จะเป็นช่วงของวันที่สอง ถึงวันที่สาม วันที่เก้า ถึงวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสี่ ถึงวันที่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ โดยปัญหาที่จะเจอส่วนใหญ่ในเดือนนี้จะเป็นปัญหาที่มักจะเกี่ยวข้องกับรายจ่ายก้อนโตที่เป็นรายจ่ายระยะยาวต่อเนื่องที่ไม่ได้จบสิ้นแบบง่ายๆนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวยังถือว่าพอเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็จะมีปัญหาอันน่าหนักอกหนักใจเข้ามาแทรกอยู่ด้วยพร้อมกันช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปด กันยายนอาจจะได้มีโอกาสเดินทางไปไหนต่อไหนกับคนในครอบครัวมากขึ้น ได้มีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามให้ระวังมีเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามารบกวนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวด้วย ส่วนช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็ยังถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีมีความมั่นคงแต่ควรที่จะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารเอาไว้อยู่บ้าง เพราะมีโอกาสสื่อสารกันไม่ดี เกิดความเข้าใจผิดและขัดแย้ง หากคนลัคนาราศีเมถุนมีสติที่มั่นคง และไม่ทำอะไรตามใจตนเองมากจนเกินไป ปัญหาก็จะลดลงไปได้เองนะครับ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นถือว่าไม่ค่อยสดใสมากนัก ระวังจะมีเรื่องทำให้รู้สึกห่างเหินจากคนรักได้ง่าย หรือคนรักอาจจะมีการเดินทางไกล ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันเรื่องของความรักนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบ ความรักจะค่อนข้างจืดจาง แต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนก็จะปรับตัวดีขึ้นนะครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใคร เพราะอาจจะไม่ค่อยมีคนดีๆเข้ามา หรือถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ ก็จะมีสิทธิ์เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเจอคนที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคบกันไปก็อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คบกันแบบเปิดเผยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้แนะนำให้คนลัคนาราศีเมถุนรอจังหวะในช่วงถัดๆไปน่าจะมีความเหมาะสมมากกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำละเอียดมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ